สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่อง กับกระแสเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท แน่นอนครับวันพรุ่งนี้ วันพฤหัสที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นวันที่ทางรัฐบาลจะแถลงนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจ เงิน หนึ่งหมื่น บาท ให้กับทางรัฐสภา อย่างแน่นอนวันพรุ่งนี้ และที่สำคัญ กลุ่มนี้ต้องฟัง ไม่งั้นอดชวดเงิน หนึ่งหมื่น บาท ยังมีระยะเวลา รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ดิจิทัล ต่อหากฟังคลิปนี้ สำหรับกลุ่มเปราะบางที่รับสิทธิ์ ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักทุกๆเดือน ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ โดยเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ทางกรมบัญชีกลางจะทำการโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาทผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ท่านได้ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักเท่านั้น ไม่มีการโอนจ่าย นะครับผ่านอย่างอื่น เน้นนะครับไม่มีการจ่ายผ่านลิงก์ ไม่มีการโอนจ่ายผ่านช่องทางอื่น ผ่านช่องทางบัญชี นะครับธนาคารที่ท่านผูกพร้อมเพย์ไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักเท่านั้น ซึ่งชัดเจนเรื่องของการโอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็นเงินสด นะครับซึ่งจะเริ่มโอนหลัง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้และจะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.วันอังคารที่ สิบเจ็ด ก่อนและให้ที่ประชุมครม.อนุมัติ นะครับเพื่อจ่ายเงินสด หนึ่งหมื่น บาท นะฮะตามที่กระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสื่อสารยืนยันโดยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิชัยชุนหวชิระ ซึ่งท่านก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งตำแหน่ง สำหรับกลุ่มที่ ต้องลงทะเบียนฟังให้ดีเพื่อขอรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ต้องฟังให้ดีนะครับกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน เป็นใบเก่า เป็นบัตรสีฟ้า ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบัน กลุ่มนี้จำเป็นจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ที่ทางรัฐบาลกำหนดเหมือนกับกลุ่มผู้ที่ใช้สมาร์ทโฟนกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟน ภายใน ไม่เกิน สิบห้า กันยายนนี้เท่านั้นจะไม่มีการขยายระยะเวลา และหากกลุ่มนี้ไม่มีแอปทางรัฐ ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีโทรศัพท์มือถือ หรือมือถือรุ่นเก่า ก็ต้องลงทะเบียน ระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพียงแค่ สามสิบ วันเท่านั้นก็จะไม่มีการขยาย นะครับ กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์รับเงินอุดหนุนต่างๆ หากไม่ได้รับสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐภายใน สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เช่นกัน และหากไม่มีแอปทางรัฐ ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีโทรศัพท์มือถือ มือถือเป็นรุ่นเก่า ก็ต้องลงทะเบียน หลังจากวันที่ สิบห้า กันยายนที่ปิดรับลงทะเบียนกลุ่มสมาร์ทโฟน ต้องลงทะเบียนระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามสิบ วันเช่นกัน และกลุ่มสุดท้าย ที่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท เป็นกลุ่มผู้ที่สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กรณีที่ไม่ได้รับสิทธิ์ ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน เน้นนะครับ กรณีที่ไม่รับสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน หากมีสมาร์ทโฟนต้องลงทะเบียน ผ่านแอปทางรัฐภายในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้เช่นกัน และหากไม่มีแอปทางรัฐ ไม่มีโทรศัพท์มือถือ มือถือรุ่นเก่า หรือไม่มีสมาร์ทโฟน ก็จำเป็นจะต้องลงทะเบียน สำหรับกลุ่มนี้วันที่ สิบหก กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นกันเหมือนกับสองกลุ่มแรกที่กล่าวมา ด้วยย้ำนะครับ ด้วยย้ำรายละเอียดเงื่อนไขสถานที่ ต้องรอรัฐบาล แถลงนโยบายเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบสอง กันยายน ย้ำนะครับ ต้องรอรายละเอียดเงื่อนไขสถานที่ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มนี้ วันพรุ่งนี้ สิบสอง กันยายน หลังจากการแถลงแน่นอนครับ รัฐบาลอาจจะมาสื่อสารอีกที คาดว่า จะชัดเจนยิ่งขึ้น ชัดเจนเรื่องของรายละเอียดเงื่อนไขสถานที่ลงทะเบียน ผ่านช่องทางไหน วันพรุ่งนี้ชัดเจน หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมคลิปนี้ และอย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญหากท่านกดติดตามกด Subscribe ท่านจะได้ติดตามรับชมคลิปข่าวสารสาระความรู้ ของทางช่อง YouTube HR Channel กัน อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe สวัสดีครับ